นวัตกรรมโครงการแก้วแสนเดงกีโมเดล โมเดลตำบลประชารัฐ แก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก สำหรับนวัตกรรมโครงการแก้วแสนเดงกีโมเดล โมเดลตำบลประชารัฐ แก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก สืบเนื่องมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นในตำบลแก้วแสน อย่างเช่นปัญหาด้านสุขภาพ จากสถานการณ์โรคไข้เลือดออกของอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก ซึ่งมีจำนวนอัตราการป่วยสูงสุดจำนวน 47 ราย เกิดค่ารักษาพยาบาลรวม 214,632 บาท ประกอบกับปัญหาเรื่องขยะมูลฝอย และลักษณะพื้นที่ของตำบลแก้วแสนเป็นที่ราบลุ่ม ฝนตกชุกตลอดทั้งปี และเกิดน้ำท่วมขังได้ง่าย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายได้ง่ายกว่าพื้นที่อื่น ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออก ดังนั้น เพื่อลดอัตราการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก และเพื่อแก้ปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยอย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรมในการดำเนินการแก้ปัญหา โดยมุ่งเน้นหลักการทำให้ง่าย ทำพร้อมกัน ทำเป็นทีม ทำต่อเนื่อง ด้วยการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ภาคเอกชน และภาครัฐที่เกี่ยวข้องของตำบลแก้วแสน โดยการจัดทำโครงการ แก้วแสนเดงกีโมเดล โมเดลตำบลประชารัฐ แก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 ขึ้น เป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโครงการนวัตกรรม โดยมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการ นั่นคือภาคประชาชน ได้แก่กลุ่มประชาชนในตำบลแก้วแสน 10 หมู่บ้าน จำนวน 2,372 ครัวเรือน ตัวแทนภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ สาธารณสุขอำเภอนาบอน โรงพยาบาลนาบอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแก้วแสน องค์การบริหารส่วนตำบลแก้วแสน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำตำบลแก้วแสนทั้ง 10 หมู่บ้าน ผู้นำท้องที่ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแก้วแสน รวมถึงสถานศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลแก้วแสนอีกจำนวน 9 แห่ง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสร้างเครือข่ายระบบเฝ้าระวังดัชนีลูกน้ำยุงลาย เพื่อแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก และลดค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายครอบคลุมทั้ง 10 หมู่บ้านของตำบลแก้วแสน 2. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีการจัดการสิ่งแวดล้อม และมีการกำจัดลูกน้ำยุงลายในครัวเรือนอย่างจริงจัง โดยสร้างเครือข่ายจากหัวหน้าครัวเรือนทุกครัวเรือนจำนวน 2,372 ครัวเรือน 3. เพื่อลดอัตราการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก และลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของประชาชนในพื้นที่ตำบลแก้วแสน 4. เพื่อลดจำนวนปริมาณขยะในชุมชน โดยการผลิตน้ำหมักชีวภาพสำหรับใช้ในการไล่ยุงลาย และทำลายการวางไข่ของยุงลาย โดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี 5. ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ โดยการนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรพื้นบ้าน ตามแนวคิดภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ 6. เพื่อส่งเสริมการทำงานเป็นทีม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน 7. เพื่อสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ โดยการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ความโดดเด่นของโครงการนวัตกรรม จุดเด่นที่ทำให้เรียกว่านวัตกรรม แก้วแสนเดงกีโมเดล เป็นโมเดลหรือรูปแบบการแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออกของตำบลแก้วแสน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยหลักคิดทำให้ง่าย ทำเป็นทีม ทำพร้อมกัน ทำต่อเนื่อง เป็นนวัตกรรมตามวิถีของแก้วแสน มีจุดเด่นดังนี้ 1. มีระบบเฝ้าระวังดัชนีลูกน้ำยุงลาย เพื่อแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก มีกระบวนการ 6 ขั้นตอน จากครัวเรือน โซนบ้าน หมู่บ้าน ตำบล และส่งต่อข้อมูลไประดับอำเภอ โดยการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนของประชาชนในพื้นที่จำนวน 2,372 ครัวเรือน 2. มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการประมวลผลข้อมูล โดยการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์นครศรี .denguelim.com ในการสื่อสารความเสี่ยง จากการเฝ้าระวัง และการทำนายหมู่บ้านพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดโรคไข้เลือดออก 3. มีการนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรพื้นบ้านมาใช้แทนสารเคมี แนวคิดของการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ เช่น ตะไคร้หอม ใบกระเพรา ดอกดาวเรือง หรือผักอื่น ๆ ที่มีกลิ่นฉุน และน้ำหมักชีวภาพที่ได้รับจากการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน มีการคิดค้นสูตรน้ำหมักชีวภาพ ใช้สำหรับพ่นในสวนยางพาราเพื่อไล่ยุงลาย และทำลายการวางไข่ของยุงลาย ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เป็นบริบทตามสภาพพื้นที่ของตำบลแก้วแสน ซึ่งแตกต่างจากพื้นที่อื่น 4. การพัฒนาสมรรถนะของคนในตำบลอย่างครอบคลุม โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน มีการจัดประสบการณ์เรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อขยายผลไปยังผู้ปกครองและประชาชนในตำบลแก้วแสน 5. แก้วแสนเดงกีโมเดลมีวิถีของตนเอง คือ ครัวเรือนร่วมมือใส่ใจสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านสร้างพลังร่วมมือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ดูแลประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลแก้วแสน ตัวกลางสร้างสมรรถนะชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลครอบคลุม ป้องกัน ควบคุม ดูแล โรงเรียนและนักเรียน เรียนรู้คู่ชุมชน สามารถลดอัตราป่วยของประชาชนในตำบลแก้วแสนเพียงระยะเวลา 6 เดือน หรือเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติระบบเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกในระดับตำบล 6. มีการส่งเสริมการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ โดยการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีร้านค้าสวัสดิการของชุมชนตำบลแก้วแสน ความร่วมมือของเครือข่าย และความครอบคลุมของโครงการต่อจำนวนประชากร องค์การบริหารส่วนตำบลแก้วแสน ได้ดำเนินการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับเครือข่ายภายใต้การดำเนินการ โครงการนวัตกรรมแก้วแสนแดงกี้โมเดล โมเดลตำบลประชารัฐแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก โดยมีหน่วยงานที่ร่วมเป็นเครือข่ายดำเนินการดังนี้ 1. หัวหน้าครัวเรือนจำนวน 1,372 ครัวเรือน 2. โรงเรียนจำนวน 5 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 4 แห่ง 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล 2 แห่ง สาธารณสุขอำเภอนาบอน และโรงพยาบาลนาบอน 4. อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 134 คน 5. ผู้นำท้องที่ทั้ง 10 หมู่บ้านจำนวน 20 คน 6. องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 7 แห่ง 7. มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช 8. สหกรณ์กองทุนสวนยางควนยูงจำกัด 9. ชมรมผู้สูงอายุตำบลแก้วแสนโดยมีการดำเนินการเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบได้แก่ความพร้อมของเครือข่าย การดำเนินการครอบคลุมประชากร 7,068 คน 2,372 ครัวเรือน โดยสามารถตรวจสอบได้จากการดำเนินการโครงการนวัตกรรมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมของชุมชน ประกอบด้วย 4 ขั้นตอน ได้แก่ 1. การประเมินสถานการณ์ 2. การวางแผน 3. การดำเนินการ 4. การประเมินผลเก็บรวบรวมข้อมูลแบบผสมผสานวิธีการทั้งเชิงปริมาณด้วยการสอบถาม เชิงคุณภาพจากการสนทนากลุ่ม และกิจกรรมกลุ่ม วิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติ โดยเปรียบเทียบข้อมูลจำนวนประชากรจากทะเบียนราษฎร์ของอำเภอนาบอนคิดเป็น100%ประโยชน์ที่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับจากโครงการนวัตกรรม 1. ผลลัพธ์ด้านสมรรถนะด้านความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกและระบบเฝ้าระวังดัชนีลูกน้ำยุงลายเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับประเด็นการสะท้อนความคิดของประชาชนว่าแก้วแสนเดงกีโมเดลมีวิถีของตนเอง 2. ผลลัพธ์ของอัตราความเสี่ยงของการระบาดโรคลดลงจากระดับค่าดัชนีลูกน้ำยุงลาย BI HI และ CI โดยรวมระดับตำบลก่อนดำเนินการ มิถุนายน 2563 111.05 41.30 และ 11.40 และหลังดำเนินการ สิงหาคม 2563 34.78 18.34 และ 3.88 ตามลำดับ และการลดลงของอัตราการป่วยโรคไข้เลือดออกจากพ.ศ. 2562 มีอัตราการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก 533.3 รายต่อแสนประชากร ในพ.ศ. 2563 ลดลงเหลือ 152.2 รายต่อแสนประชากร 3. ด้านสุขภาพลดอัตราการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก โดยการเปรียบเทียบจากสถิติการป่วยจากโรงพยาบาลนาบอนดังนี้ ในปี 2562 มีอัตราการป่วยจำนวน 47 ราย ปี 2563 มีอัตราการป่วยจำนวน 19 ราย ปี 2564 ไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ด้านค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ปี 2562 มีค่าใช้จ่ายจำนวน 214,632 บาท ปี 2563 มีค่าใช้จ่าย 92,710 บาท สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ถึง 21,922 บาท ปี 2564 ไม่มีค่าใช้จ่ายในการป้องกันและรักษาโรคไข้เลือดออก สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายและงบประมาณได้ร้อยละร้อย 4. ด้านเศรษฐกิจ ประชาชนมีอาชีพเสริม สามารถเพิ่มรายได้ด้วยการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. ด้านสังคม เกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหาร่วมกัน ส่งผลให้ชุมชนแข็งแรง ลดอัตราการป่วยของประชาชนได้ ทำให้มีสุขภาพจิตดี ลดปัญหาความขัดแย้ง การโดนรังเกียจจากคนในสังคมเมื่อต้องเผชิญกับโรคติดต่อ ส่งผลโดยตรงกับหน่วยงานสาธารณสุขระดับตำบล ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด สามารถลดความแออัดของผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้ เกิดความปลอดภัยต่อชีวิต ดังสรุปประเด็นการสะท้อนแนวความคิดของแกนนำชุมชน ว่าแก้วแสนเดงกีโมเดล เข้มแข็งเพราะแรงเสริมจากทุกฝ่าย 6. ด้านสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมได้รับการดูแลรักษาโดยเจ้าของครัวเรือน ลดปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยที่เริ่มจากครัวเรือน เกิดทัศนียภาพที่สวยงามในระดับตำบล ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด เป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นได้ ก่อให้เกิดความยั่งยืนของโครงการนวัตกรรม 7. ด้านระบบสารสนเทศ โดยตำบลอื่น ๆ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช การนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์นครศรี .denguelim.com สามารถนำไปใช้กับพื้นที่อื่น ๆ และในอนาคต สามารถประยุกต์แนวคิดการเฝ้าระวังไปใช้ ในการเฝ้าระวังการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอด นวัตกรรมใหม่ต่อไป ผลการประเมินโครงการนวัตกรรม รูปแบบการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม หรือ Participatory Action Research Study อยู่ในประเภทของวิจัยเชิงคุณภาพ ความพึงพอใจต่อการดำเนินการแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก จำแนกตอบรายข้อ พบว่าส่วนใหญ่มีความคิดเห็นที่พึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมในระดับมากที่สุด โดยความพึงพอใจโดยรวมร้อยละ 85.90 ความพึงพอใจให้มีการดำเนินการในการแก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก ที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของแก้วแสนแดงกี้โมเดล Mean 4.38 SD 0.81 มีความพึงพอใจมากร้อยละ 91.50 ผู้ได้รับประโยชน์ในภาพรวมตามกลุ่มเป้าหมายของโครงการนวัตกรรม ซึ่งดำเนินการครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดร้อยละร้อย ความยั่งยืนของโครงการนวัตกรรม มีการบรรจุโครงการนวัตกรรมไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น 5 ปี 2561 ถึง 2564 เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและความยั่งยืนของโครงการ โดยการจัดสรรงบประมาณไว้ปีละ 150,000 บาท และมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับหน่วยงานอื่น โดยมีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการนำความรู้ที่ได้รับจากการถ่ายทอดโครงการนวัตกรรม ไปใช้ประโยชน์กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นของตนเอง โดยเปิดโอกาสให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาศึกษาดูงาน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้แก่ 1. องค์การบริหารส่วนตำบลนาบอน อำเภอนาบอน 2. องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสง อำเภอนาบอน 3. เทศบาลตำบลนาบอน อำเภอนาบอน 4. องค์การบริหารส่วนตำบลบางจาก อำเภอเมือง 5. องค์การบริหารส่วนตำบลไสร่า อำเภอฉวาง 6. องค์การบริหารส่วนตำบลไสหมาก อำเภอเชียรใหญ่ เทศบาลตำบลวัดประดู่ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี อบต.หนองผักแว่น อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี อบต.นาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา อบต.เหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ศูนย์ความเป็นเลิศไข้เลือดออกและสาธารณสุขชุมชน สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยการนำข้อมูลของโครงการนวัตกรรม ใช้เป็นหลักสูตรในการเรียนการสอน ให้นักศึกษาได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช โรงพยาบาลอำเภอนาบอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สามารถเข้าใช้ข้อมูลจากเว็บแอปพลิเคชัน นครศรี.denguelim.com โครงการแก้วแสนเดงกีโมเดล โมเดลตำบลประชารัฐ แก้ปัญหาโรคไข้เลือดออก สำเร็จด้วยความร่วมมือ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ด้วยหลักคิด ทำให้ง่าย ทำเป็นทีม ทำพร้อมกัน ทำต่อเนื่อง เป็นนวัตกรรมตามวิถีของตำบลแก้วแสน